ห่อขนมบะแตงทุกคน ขนม อ้าว เรามาเริ่มห่อขนมแตงไทยกันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบใส่ถ้วยก็มีนะจ๊ะ ใส่ถ้วยหรือว่าใส่ถ้วย โอ้โห นี่ค่ะ ใส่เป็นแบบถ้วยก็มี แล้วก็จะเป็นแบบห่อใบตองก็มีนะจ๊ะทุกคน บรรยากาศฝนตกรินๆ แล้วเราก็ต้องมาห่อขนมแตงไทย ใส่ๆ นี่ เดี๋ยวเรามารอชมตอนมันสุกนะจ๊ะทุกคน ลุย อันนี้จะเป็นแบบใบตองนะคะทุกคน ต้องใส่เยอะก่อน พอ อันนี้จะเป็นแบบใบตอง ที่การห่อก็บ่ใจ้ยากจ้ะทุกคน ตอนนี้เราพัฒนาแล้วนะครับ เราจะเริ่มจะห่อสวยแล้ว นี่ นี่จ้ะ เรียงเป็นจั้นๆ อย่างเงี้ย ต่ำๆ ลูก มันจะหั่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยังบ่ได้ตกแต่งเตื้อนะ เดี๋ยวจะมาตัดใบตองอยู่ โอเค อ่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห่อแบบใบตองนะจ๊ะทุกคน หน้าตาก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ข้างในรับรองอร่อยแน่ ไปนะจ๊ะ นี่จะเป็นแบบถ้วย ฝนตกนะทุกคน แต่มันนี่เป็นจั้นเลย ทางลุ่มก็จะเป็นถ้วย ทางลุ่มทางบนก็จะเป็นใบตอง โอ้ ฝนตกซะด้วย เราจะมายกหม้อซึ้งขนมดูนะจ๊ะทุกคน กลิ่นหอมมาก ใกล้ๆ หน่อย ว้าว ทุกคน น่ากินขนาดแล้ว ต้องนึ่งต่อไปหั้นจ้ะ เช็คดูจั้นบนด้วย โอ้ อันนี้คือจั้นที่สอง ทุกคน เราจะมารีวิวขนมแตงไทยนะจ๊ะ บ่าเดี่ยวนี้สุกแล้วจ้ะทุกคน นี่ เราจะมารีวิวขนมดูนะคะ นะ ทุกคน เราจะมารีวิวขนม เอาละเจ้า ต่อไปนี้เราจะมารีวิวขนมนะเจ้า จะมารีวิวขนมนะคะ ว้าว ทุกคน น่ากินขนาดเลยอ่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาขนมนะจ๊ะทุกคน ขนมแตงไทย ว้าว เอาละเจ้าทุกคน ส่วนคลิปขนมแตงไทยนี่กะ ขอจบคลิปไว้เพียงเต้าอี้นะจ๊ะทุกคน จะใดก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลก์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Chajen สายลุยพ่องนะเจ้า เดี๋ยวจะเซาะหาคลิปใหม่ๆ มาหื้อเฮาได้ดูได้ชมกั๋นแหมต๋ามเคยนะเจ้า ขอขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้า สวัสดีเจ้า